ผู้ป่วยโรคมะเร็งเนี่ยได้รับการดูแลทางด้านจิตใจและก็อารมณ์น้อยมาก อาจจะเป็นเพราะว่าคนไข้เราเยอะด้วยนะคะจำนวนหมอก็น้อยนะคะ มีน้อยที่ผู้ป่วยจะได้รับการดูแลว่าโอ้เป็นยังไงฟังข่าวนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้าง มีอะไรให้ช่วยไหม ซึ่งในสาขาศิลปะบำบัดเราเข้าไปทำตรงนี้ คิดว่าน่าจะมีใครสักคนนะที่ดูแลความรู้สึกเหล่านี้ของผู้ป่วยโรคมะเร็ง ก็ตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชนขึ้นมาในชื่อของ Art for Cancer ศิลปะบำบัดเป็นวิชาชีพตั้งต้นมาจากสองวิชามาผนวกกัน ข้างหนึ่งเป็นศิลปะ อีกข้างหนึ่งเป็นจิตวิทยา ที่เราเรียกว่า psychotherapy ข้างที่เป็นศิลปะเนี่ย อาศัยแง่มุมบางแง่มุมของการทำศิลปะ เช่นการใช้ความคิดสร้างสรรค์ การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า เช่นการสัมผัสรับรู้เกี่ยวกับตัววัสดุศิลปะ แล้วถ่ายทอดออกมา ในส่วนของอีกข้างหนึ่งซึ่งเป็นจิตวิทยาการบำบัด จะเป็นความรู้ทางด้านการแพทย์ด้วย เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ พอความรู้สองแขนงนี้มารวมกัน ก็กลายเป็นศิลปะบำบัด และมันเป็น tailor made เป็นการดีไซน์สำหรับเฉพาะแต่ละบุคคล ตอบโจทย์มาก อันนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ป่วย พอเข้าใจแล้วก็จะชวนกันดูว่าสถานการณ์แบบนี้เรามีทางออกอะไรบ้าง คิดกันอยู่ค่ะว่าเออจำนวนนักศิลปะบำบัดในประเทศไทยนี่ยังไม่เยอะเนาะยังไม่น่าจะพอที่จะลงทำงานให้บริการผู้ป่วย ซึ่งมีอยู่จำนวนมากทีเดียวทั้งประเทศนะคะ เราก็เลยคิดว่างั้นทำเป็นชุดศิลปะเอาไปดูแลใจดีไหม เอาไปเบื้องต้นก่อน เป็นอาร์ตคิทที่สามารถเอาไปใช้ด้วยตัวเอง เพื่อสำรวจเข้าไปข้างในใจของตัวเองว่าตอนนี้เรากำลังรู้สึกยังไงนะ ชุดศิลปะดูแลใจใน art kit อันนี้เนี่ยก็คล้ายๆเป็นเพื่อนร่วมทางตัว kit เนี่ยก็จะเดินทางไปกับเรา พอเปิดกล่องมาปุ๊บเราก็จะเห็นสมุดอยู่เล่มหนึ่งเราจะมีกิจกรรมบรรจุอยู่ในสมุดเล่มนี้หลายกิจกรรมมาก
เจาะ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 จนแบบหัวทู่เลย
ก็คือหัวใจที่เราฉีกออกมา จะเอามาเสียบขังเขาไว้อยู่ในนี้ แล้วตาลก็จะมีการจดเกิดขึ้นว่าอันที่หนึ่งเนี่ยเราเขียนอะไรต่างๆเอาไว้
โคตรสะใจสะใจมากโคตรมัน ถ้าได้ลองนี่จะแบบดีต่อใจมาก
เรามุ่งไปที่ผู้ป่วยโรคเรื้อรังนะคะ เช่นผู้ป่วยโรคมะเร็ง โรคอะไรก็ตามที่มีการรักษายาวนาน แล้วก็ไม่หาย จะต้องทานยาหรือรับการรักษาไปตลอดชีวิต กลุ่มที่สองก็คือกลุ่มผู้ดูแล caregiver คนเหล่านี้ต้องการพลังเสริมนะคะ ต้องการความช่วยเหลือ ต้องการให้ใครมาแบ่งเบาภาระความเหนื่อยล้าของเขา กลุ่มที่สามก็เป็นกลุ่ม burnout ทั่วๆไปนะคะ อาจจะเป็นบุคลากรทางการแพทย์ หรืออาจจะเป็นพนักงานออฟฟิศก็ได้นะคะ ที่มีภาวะ burnout รู้สึกว่าเช้าวันนี้ไม่อยากตื่นเลย ไม่อยากไปทำงานเลย ไม่รู้เพราะอะไรนะ เหนื่อยมาก ชุดศิลปะอันนี้ก็จะช่วยเขาได้นะคะ
ตอนนี้ก็เป็นผู้ป่วยมะเร็งสมองระยะสี่หรือง่ายๆก็เรียกว่าระยะสุดท้าย จะทำยังไงไม่ให้เรา เหนื่อยกับมัน เจ็บปวดกับมัน อดทนได้กับมัน หรือแม้กระทั่ง เออ เรามีความสุขกับมันก็ได้
ก็ตอนแรกก็ไม่ได้คิดหรอกว่าเป็น burnout ตอนแรกก็คิดว่าแค่เหนื่อยเฉยๆในหนึ่งวันของเราอ่ะมันคือแบบเราไปทำงานแบบแปดชั่วโมงสิบชั่วโมงสิบสองชั่วโมงพอเราจบวันอ่ะเออเราก็จะมีการกินเบียร์แบบสี่ชั่วโมงหกชั่วโมง แบบเฮียก็หมดไปแล้วยี่สิบสี่ชั่วโมงกูเอาไปนอนเอาเวลานอนไปตอนตรงไหนอะไรเงี้ยก็ถ้าเกิดแบบเป็นรายวันก็คือแบบจะเล่นเกมกินเบียร์กับเพื่อนทำอะไรแบบดูซีรีส์ดูการ์ตูนอะไรเงี้ยครับพอมันเป็นช่วงที่รู้สึก burnout มากๆเนี่ยมันคือช่วงที่แบบเราไม่มีเวลาให้ดูซีรีส์แล้วอ่ะไม่มีเวลาให้เราเล่นเกมแล้วอ่ะมันแบบภาระรับผิดชอบอะไรต่างๆความคิดต่างๆมันแบบทำให้เราไม่เจอว่าเราจะควรพักได้ตอนไหนก็เลยได้เจอไอ้ชุดกล่อง ดูแลใจอันนี้
พกไปหลายที่มาก พกไปตั้งแต่ ไปทะเล ไปเรือนจำ ถามว่าพกไปทำไม เนื่องจากว่า หนึ่งคือเราได้มีเวลาทำในสิ่งตรงนั้น คือเวลาเราว่างเมื่อไหร่เราก็เอามาทำ
พอมีกล่องเนี้ยก็แบบโอเคโอเคเป็นแท็กสุดท้ายของวันละกันก็ดีที่แบบว่าเออมันมันดึงเราจากจอบ้างทำให้เราแบบมีเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงสี่สิบนาทีชั่วโมงหนึ่งต่อวันที่แบบเราได้คุยกับตัวเองก่อนนอนว่าเออวันนี้เป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไง
เพื่อที่ทำให้เราอ่ะไม่หมกมุ่นหรือว่าไม่จิตติดลบ กับสิ่งรอบข้างที่เราไม่โอเค ได้ใช้เวลา ลบ ของตัวเอง มาอยู่ในกล่องเนี้ยเพื่อให้ตัวเองอ่ะกลับมาเป็นบวก
เหมือนกับว่าคำถามที่เราเคยสงสัยมานานแล้วแล้วแบบเราเคยได้คำตอบแต่เราไม่เคยมั่นใจในคำตอบนั้นอ่ะมันมันทำให้คำตอบนั้นมันแบบมันเคลียร์ขึ้นชัดขึ้นเราได้คุยกับตัวเองชัดเจนขึ้นในทุกๆวันที่เราทำงานนะครับในทุกวันที่เราแบบใช้ชีวิตเดินทางไปเจอสิ่งนั้นสิ่งนี้อ่ะเราก็ใช้ร่างกายในการเบียดเบียดคนอื่นให้มันแบบออกไปจากข้างๆเราใช่ไหมเพื่อแบบปกป้องอาณาเขตของเราให้แบบยืนสบายอะไรเงี้ยจิตใจเราเองมันก็ต้องคิดว่า เอ่อทำยังไงให้ใจของเราสบายขึ้นในช่วงเวลานั้นนะซึ่งมันก็ใช้แรงใจเหมือนกัน การดูแลร่างกายมันมันเป็นที่รู้จักมากกว่าไงมันเป็นที่แบบถูกพูดถึงมากกว่าว่าเราจะดูแลร่างกายของเราได้ยังไงบ้างแต่ว่าไอ้การดูแลใจอ่ะมันไม่ได้แบบ solid ชัดเจนว่าฉันจะต้องดูแลหัวใจ หนึ่งพัน แคลอรี่นะเออมันไม่มีไงเรารู้สึกว่าการที่เราจะดูแลใจในสมัยนี้มันคือแบบมีวิธีการให้เราเลือกหลายวิธีมากๆเลยไม่ว่าแบบว่าจะไปเข้าค่ายจะไปหานักจิตวิทยาก็ได้จะไปไปเที่ยวไกลๆไปเที่ยวทะเลหรืออะไรเงี้ยมันก็ทำได้หมดเลยแล้วก็ไอ้กล่องนี้มันก็คือเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่แบบที่เราว่ามันคอมแพคมากๆที่มันแบบเหมือนว่ายกสิ่งที่ดูแลใจของเราอ่ะมาอยู่ในกล่องเนี้ยเอออยู่ในกล่องที่แบบว่าเราสามารถเปิดตอนไหนก็ได้ใช้เวลาแบบ ครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งมันก็ดูแลได้แล้วอะไรเงี้ยครับ